นี่ครับ ผมก็มาถึงบ้านไพศาลแล้วครับผม มาถึงแล้ว นี่ โอ้ รถเยอะมาก โอ้ คือหล่อแท้ลูกพี่ หล่อ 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 นี่ครับ ดูทางครับ มีแต่ฝุ่นครับ มีแต่ฝุ่นเลยนะ ตามมากันเป็นแถว โอ้ สอฮิง โอ้ เสี่ยฮิงมาแล้วเว้ย นี่ครับ ตามตูดกันมาติดๆ <laughs> โอ้ สาวนัท สาวนัท ไปแล้ว นี่ครับ ไหนคารูยังไม่เห็นเลย คารูอยู่ไหนวะ วันนี้เอาสาวขึ้นรถอีกไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> เมื่อวานนี้เอาสาวขึ้นรถนะ ร้ายกาจนะคารูเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา นี่ครับ รถเยอะมากครับ สวนไปสวนมา ดูอะ เยอะจริงๆ นะ ไม่ได้โม้นะทุกคน มงคลฟาร์ม เขาไม่ให้ขับเร็วนะในหมู่บ้าน เดี๋ยวเขาจะแจ้ง ส.เพิ่มพูน โอ้ คันนี้ไหม หล่อแต่ว่า โอ้ รถเทศบาลบ่นี่ มาหดน้ำบ่ คือไม่เห็นหดนะลูกพี่ โอ้ย ยังไม่เห็นรดน้ำเลย นี่ครับ โอ้โห โอ้ แก้วสง่าก็มาวิ่งนี่ เสี่ยเกาะขับคันนี้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ อย่า อย่า <laughs> เสี่ยเกาะ เสี่ยเกาะ โอ้โห หล่อๆ มีแต่หล่อๆ ทั้งนั้น ไป ยังไม่เห็นคารูออกโรงเลย โอ้โห กำลังขึ้นบ่อมา โอ้ เสี่ยสัน เสี่ยสัน มาเลยลูกพี่ ไปเลย ไปเลย พุ่งไปเลย พุ่งไปเลย อัน ไปละ เอ้า ทำไมมาทางนี้อ่ะ ไหนมา ไปไหนมา โอ้ เปรียด เปรียดไปแล้ว คน จาระบีอ่ะ โอ้ จาระบี จาระบี ไป จาระบีไปให้คารูหน่อยครับ เป็นถังเลย เอ้ย ใส่เมิดบ่วะ ยังไม่เห็นหน้าคารูเลยครับ โอ้ เขากินข้าวกันยังเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ ไปแล้วเว้ย พี่ร็อก พี่ร็อก โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ รถเยอะมาก อ้าว เจ้าตัวเล็ก มาวิ่งกับเขาได้เหรอ อ๋อ มาเอาดินหรือเปล่า โอ้ โอ้ ไปแล้ว เสี่ยนิดครับ นี่ครับ รถเต็มบ่อเลยงานนี้ จ่ายแน่ จอดคุยอะไรกันเนี่ย อ๋อ เสี่ยคริส เสี่ยคริส เป็นไรอ่ะ โอ้โห เต็มหน้างานเลยครับ รถแล้วเนี่ย เอา เบรกทำไมอ่ะ เบรกทำไม เบรกทำไม ไปแล้วครับ มา มาลูกพี่ โอ้ย โยกขนาดเลยวะ ตรงนี้วะ รถกี่คันก็นับเอานะทุกคน นับไม่หมดเหมือนกันครับ มันเยอะเกิน เดี๋ยวครูใจเย็น ใจเย็น ให้เขาเข้าก่อนก็ได้ โอ้ น็อตล้อขาดสองตัวแล้วนะเนี่ย โอ้โห โคตรนิ่มเลยคันนี้ นิ่มจัดๆ เลย โอ้ย ได้เหยียบบ่ลูกพี่เอ้ย <laughs> บ่ได้เหยียบด้วยเนี่ย ปาด คือแฮงแล้วว่ะ โอ้ แกขับรถนิ่มมากเลยครับ ดูอะ ไม่ได้เหยียบเลยนะผมว่านะ โอ้ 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 ดูครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะ ผู้ขับรถนิ่มมากเลย ผมชอบคนนี้ครับ นี่แหละ ขับรถแบบนี้ครับ โอ้ ถ้าแรงรถมันเหลือมันก็นิ่มนะ ไม่ต้องเหยียบเลยครับ เจนัท เจนัท ไปแล้วครับ นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ